ว่าเฮ้ยลืมไปแล้วท่านเป็นใครมาจากไหน
เราเราต้องแกงกันเองใช่ไหมคะ
ใช่นะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะเริ่มจากฝั่งตรงกลางไล่ออกมาเรื่อยๆดีไหมหรือว่าเอาหัวแถวเลย
ค่ะ เอาหัวแถวดีกว่าค่ะ ขอประทานโทษค่ะนะคะ
อ่านะคะ
เราจะรู้จักไหมท่านแรกเลยค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะท่าน ค่ะอาจารย์ทรายนะคะ อ่าอาจารย์ทรายนะคะตอนนี้นะคะเป็น
อาจารย์ไซ อาจารย์ไซของเราค่ะ อุ้ยคนนี้
เดี๋ยวอาจารย์ทรายที่เป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านสีผมด้วยนะ
ผู้เชี่ยวชาญด้านสีผม
เราไม่คิดเลย นะคะ ว่าท่านจะก้าวผมได้ขนาดนี้เออ
ใครใครจะไปคิด
ใช่นะคะ
ใช่ไหมคะ จะบอกว่าอาจารย์จ๋าก้าวให้ก็ไม่น่าจะใช่ไม่ใช่
ไม่ได้ ค่ะ
ค่ะ
แต่
ก็
คนนี้
คนนี้
น่าสนใจมาก
อ่าคนนี้น้องใหม่แล้วค่ะเฟรชชี่
น้องใหม่ในวงการ
อาจารย์ อาจารย์จ๋ารุ่นเดียวกับเบอรี่เบอรี่เลย
ค่ะ อ่านะคะท่านอาจารย์ประพัฒน์จงเมืองกลางค่ะ
ค่ะ
แต่
รับรองเรื่องเก้า
แต่ที่น่าสนใจดูบนศีรษะของนางแบบสิคะ รู้ไหมคะนี่คืออะไร
อลังการ
ใครตอบได้
อย่าตอบว่าดอกกุหลาบนะคะ
ผม ผมของอาจารย์ทำจากอะไรทราบไหมคะ
อย่า ทำจากอะไรคะดอกไม้
ใครตอบได้คะคะ
เส้นผม
ผมจริงเหรอคะ มีใครตอบได้มีคำตอบที่ดีกว่านี้ไหมคะ ค่ะ มีไหมคะ สังเกตไหมมันคืออะไร สังเกตไหมคะคะ
ค่ะ
ชาร์จสีผมค่ะ นี่ โอ้โห
color ที่เราเรียกว่า color chart เห็นไหมจะเป็น
ใช่โอ้โหอันนี้อันนี้ต้องถามแรงบันดาลใจเลย
แว่นๆเลยค่ะ ค่ะ
อาจารย์ชาร์จสีอย่างนี้นี่มันมันมีที่มาที่ไปยังไงทำไมถึงเกิดเป็นผลงานชิ้นนี้ขึ้นมา
แรงบันดาลใจใช่ไหมครับ
ค่ะ
ผลงานชิ้นนี้พอดีไปเจอ ใกล้ๆถังขยะนะครับ ที่เขาดึงแล้วทิ้งทิ้งนะครับเห็นเป็นกองอยู่พอเจอเอ๊ะทำไมของนี้น่าจะเอาไปใช้เป็นประโยชน์ได้
อ่า โอ อ่า
ก็เลยลองมาไอเดียเทคนิคดูว่า เออ
ค่ะ
ของที่ทิ้งแล้วก็เอามาใช้เป็นประโยชน์ได้นะครับ ขอบคุณนะครับอาจารย์อ้อย
อ่า ค่ะ
โอ้โห จ๋า
เดี๋ยวท่านประธานเราไว้เราไว้สัมภาษณ์ที่หลังค่ะด้านทิศ
เดี๋ยว ไม่เราเก็บไว้ เราเก็บของดีไว้ทีหลังค่ะเชิญค่ะ
อ่า ใช่อ่ะมาทางด้านนี้ค่ะ อาจารย์โอ
ค่ะสวัสดีค่ะ
หลายท่านรู้จักดี อ่า นะคะ ท่าน ท่านก็โอ้โหได้รับรางวัลมากมายนะในเรื่องของการบำเพ็ญประโยชน์
ค่ะ ค่ะ
ศีรษะนี้สวยมาก อันนี้นี่ต้องทำจากผมจริงแน่เลยอาจารย์โอ
ใช่ค่ะ
ทำค่ะผมจริงเลยค่ะ ซื้อผมมาคือแต่ก่อนเคยไปดูงานที่ต่างประเทศนะคะ เคยไปดูที่ฝรั่งเศสค่ะอาจารย์ออสอ่าท่านเป็นเจ้าของสถาบันโพทิโอคาเดมี่ค่ะ ก็เลยเหมือนกับไปเอารูปแบบนี้มา แล้วก็มาเอาผมไล่สีแล้วก็ตรงนี้ก็ไล่ด้วยอ่าสีน้ำมันค่ะ เป็นเศษผมค่ะ เป็นเศษผม ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณอาจารย์โอค่ะ
อ่าขอบคุณค่ะ
อยากสัมภาษณ์คนนี้อ่ะ
นี่
รักมากเลย
ไม่อยากบอกว่าคนนี้นี่ลูกศิษย์ก้น.